สวัสดีครับวันนี้ก็จะ มา ทำการใส่กรอบป้ายทะเบียนนะครับ เอาแผ่นเหล็ก ด้านหลังนะครับ มาทาบ ทาบไปด้านคว่ำนะครับอย่าหงายออกมานะครับ มันจะมี สองฝั่ง ที่หงายกับคว่ำนะครับให้คว่ำลงไป เราก็ทำการทาบดูตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ มันมี สองที่ครับนี่อันนี้คือหงายออกมานะครับอันนี้คือ คว่ำเข้าไป ถ้าหงายออกมาแล้วมันจะ ยึดน็อตกรอบป้ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ ทำการล็อก น็อตให้ตรงเขี้ยว แล้วก็ ใส่แหวนกับล็อกน็อต ตัวเมียนะครับ อันนี้ล็อกน็อตเข้าไปหน่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องไขแน่นมากครับ แล้วเราก็มาใส่ น็อต อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใส่ให้ตรงเขี้ยวล็อก แล้วก็ใส่แหวนครับ มีแหวนรองด้านในหนึ่งตัวนะครับแล้วก็น็อตตัวเมีย ถ้าไม่มีแหวนรองเนี่ยน็อตอาจจะหลุด ป้ายทะเบียนมันอาจจะดึงหลุดข้ามมาเลยนะครับมันต้องรองแหวนด้วยกัน เพราะแหวนจะได้กันไม่ให้หลุดออกมาครับ นี้เราก็ทำการไขเข้าไปแล้วก็ แล้วก็ดูตำแหน่งให้ตรงนะครับ ไม่เอียงอพอ เราก็หาตำแหน่งดูดีๆนะครับว่า เอียงซ้ายเอียงขวาไหม ดูตำแหน่งให้ตรงให้เท่ากันนะครับ พอ พอได้ที่แล้วก็ ไขน็อตล็อกนะครับ ล็อกทั้งสองด้านเลยครับ ล็อกให้ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับถ้าแน่นมากเอ่อ เขี้ยวล็อกที่น็อตตัวผู้เนี่ยมันก็จะรูดอีกเพราะว่ากรอบป้ายทะเบียนมันบางนะครับ ไขไว้ตึงมือ เอ่อไขให้แน่นหน่อยๆพอนะครับ แล้วก็เอากระดาษ กระดาษที่มันมีให้มานะครับอลองซับไปด้านในตรงกลางอีกทีนะครับ ที่เราลองไว้ตรงกลางเนี่ย เราลองเพื่อเวลา เอ่อเวลารถมันติดเครื่องนะครับ มันจะสั่นสะเทือนถ้าเราไม่เอากระดาษรองเนี่ยมันจะดังแกรกแกรกแบบ มีเสียง น่ารำคาญที่ป้ายได้นะครับแล้วก็เอากระดาษรองซับ ไปตรงกลางชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ป้ายใส่กรอบเข้าไปนะครับ ใส่กรอบตัวนี้ก็ล็อกน็อตยึดกรอบ สี่เหลี่ยมด้านนอกนะครับ น็อตเล็กๆจะมีสี่ตัวนะครับ อันนี้ก็ไขน็อตล็อกให้แน่นเลยนะครับ น็อตตัวเล็กนี่อาจจะใส่ยากสักหน่อยนะครับเพราะพื้นที่มันแคบครับด้านใน อาจจะต้องใช้คีมจับ เวลาล็อกให้แน่นก็ใช้คีมจับน็อตตัวเมียด้านในนะครับแล้วก็ ไขล็อกให้แน่นนะครับ ล็อกได้หนึ่งด้านก็ มาอีกฝั่งนึงนะครับอีกสองตัวนะครับ น็อตสี่ตัวนี้เราไขแน่นได้ก็ไขแน่นเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ตำแหน่งตรงตัวแล้ว เราก็สามารถจะไขให้แน่นได้เลยนะครับ พอไขเสร็จก็ เอากาวปะยางครับอันนี้กาวปะยางเอามาทำไมนะครับคือ จุ่ม กาวปะยางแล้วก็เอาไปทาเกลียวนะครับ ทาเกลียวไว้ เพื่อกันน็อตมันคลายมันหลุดนะครับ ถ้าเรา ไม่ทากาวเนี่ยมันแรงสะเทือนของเครื่องยนต์เนี่ย มันอาจจะทำให้น็อตคลายตัวออกมานะครับ อันนี้คือเรากันไว้นะครับป้องกันการคลายไว้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ